นี่คือเสื้อผ้าที่ออกแบบจากคนในพื้นที่ ที่ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรม ตึก อาคารในพื้นที่ของจังหวัดยะลา และจะมีที่ไหนนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ
ตรงนี้นะคะเราก็อยู่ย่านสายกลางนะคะ เดิมทีเนี่ยเมื่อก่อนเป็นย่านที่ค้าขายเจริญมากค่ะ มันจะมีช่วงของโรงหนังด้วยเมื่อก่อนที่ทำให้ย่านการค้าขายดี ปัจจุบันโรงหนังปิดแล้ว ทุกคนเห็นไหมคะช่องลมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถ้าจะเอาช่องลมตรงนี้ค่ะ ไปทำลวดลายบนผ้านะคะ ตรงนี้มันจะมีบ้านไม้อันเดียวเลยนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นปูนหมดเลยจะสังเกตว่าข้างล่างมันจะเป็นแบบเหมือนปูนกันหมดแล้ว แต่ก็ยังคงเก็บความดั้งเดิมไว้อยู่สวย เท่นะ ตรงนี้ค่ะเราก็อยู่ที่ถนนประชานุกูลนะคะ ก็เราจะอยู่ซอยของถนนนวลสกุลค่ะ ก็ในบริเวณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้หมดเลย เป็นอาคารเก่าตึกเก่าแบบโบราณดั้งเดิมเลยค่ะทุกคน ค่ะแล้วก็โซนนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นโซนของตลาดเก่านะคะ ลักษณะของอาคารที่นี่ค่ะเราจะเห็นประตูทุกคนเห็นประตูหน้าต่างไหมคะประตูหน้าต่างของบ้านหลังเนี้ยโซนเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นประตูบานยาวอะค่ะ เกือบทุกหลังเลยจะเห็นประตูหน้าต่างที่เป็นบานยาวๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านสมัยก่อนอาจจะมีชั้น2อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเปิดประตูหน้าต่างปุ๊บก็ออกมานั่งชั้น2ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นลายมัสยิดที่เขาเอาไปทำที่ผ้าด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะพามันดูเลยนะคะ คือตึกสีรุ้งค่ะที่ทุกคนรู้จักกันมันจะมีลักษณะคล้ายเหมือนรังผึ้งเขาก็เลยเรียกเป็นตึกฟิน คนแถวบ้านเราอะไรอย่างนี้ก็จะเรียกว่าแบบตึกสีรุ้งในยะลา เมื่อปี 58 ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีการระบายสีตึกให้มันมีความน่าสนใจค่ะ ตึกหรือว่าลวดลายลายฉลุต่างๆ ที่เราพาไปเดินดูในวันนี้นะคะ มันจะไปปรากฏอยู่บนพื้นผ้าที่มาจากฝีมือของคนในพื้นที่ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ